เฮ้ยแมวพี่ว่าสาวน้อยเนี่ยเหมาะกับพี่มากกว่านะ
ทำไมพี่พูดอย่างนั้นเล่าสาวน้อยนะของผมไม่ได้
อืม มันต้องของพี่ต้องของพี่มันต้องพี่
ไม่ ไม่ของผมของผม
อ่าอย่างนั้นไม่ลงตัวแล้วพี่ว่าอย่างนั้นเราเราต้องมาตัดสินกันหน่อยละ
เป็น อ้าว อ่ะได้ดิพี่
ด้วยการหนึ่งหนึ่ง
อ่ะได้ดิพี่
เอาไหมเอาไหมเออ
เจอได้พี่มามา
ใครชนะได้สาวน้อยไปครอบครองเออ
อ้าวได้ดิพี่เจอได้พี่
โอเคงั้นเข้าเกมเลยงั้นเข้าเกมเลย
มา งั้นได้พี่ได้เลย
ถามกูก่อนไหม
<laughs> มาดิพี่ผมพูดเลยยังไงอันนี้ก็ยอมไม่ได้อ่ะจริง
มา มา อ่ามาอย่างนั้นตัวละครที่เราจะเอามาหนึ่งหนึ่งในคราวนี้ก็คือคิวเลนนั่นเอง
มา พี่จัง
อ่าตัวถนัดของแมว
ก้าวคิวเลนมาหนึ่งหนึ่งกับผมอย่างงั้นเหรอ
เอาเลย
ได้เลยพี่
ถ้าพี่ชนะพี่จะได้แบบ ครอบครองสาวน้อยอย่างผู้เดียว
โอ้อย่างงั้นเหรอพี่ได้เลย
อยู่ในไหนอยู่ในพุ่มบ่
บอกพี่ไม่มีไม่มีไม่มีใครอยู่ในนี้หรอก ไม่มี
เกาเกาเกา
เฮ้ยเฮ้ยเกาเกาก็มาพี่เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย อันนี้สีเหลืองมันต้องเด่นกว่าอยู่แล้วเอ้ยเฮ้ยทำไม
อะไรครับ
เฮ้ยจะ
อะไรครับ
เฮ้ยอยาอยาอยาไม่หันตูดให้เอ้ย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 
นี่ไงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเกาเกาเกา โอ้ยเว้ย
โอ้ยไม่ได้หิวเลย
เอาว่ะ เอ้ย
โอ้ย
หิว
โอ้แล้ว
พบคนหิวหนึ่งอัตรา
โอ้ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
เอ้ ย กลิ่นของสาวน้อยมันช่างหอมหวานอะไรเช่นนี้เอ้ย
เออ แล้วผมอัพ skill ผิด
เลือดพอแล้วกันนะเจ๊ เฮ้ยเกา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 เฮ้ย
เอ้ย
เกา
เจนพี่เจน
นี่เกาคนอื่นดีนัก อืมอืม
เอ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
อีหันตูดมาเฮ้ยหันหลังมา มา
เอ้ยเมื่อไหร่ ulti จะมาวะเนี่ยเอ้ยจะพบไอ้รอด
เอ้ย เฮ้ย มา เฮ้ย
รอดได้ไงวะ
เฮ้ย
แล้ว
ใส่
แล้วหันมาสวน
เฮ้ยเอาเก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 า
เออ
เอาตายแล้วเออ อี
เอ้ยไม่นะสาวน้อยนะของผม
เฮ้ยเป็นของพี่ ดูสกอร์ด้วย
โอ้ยพี่ยัง
เอ้ย นี่นี่สาวน้อยอยู่กับพี่แล้วครึ่งตัว
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับ
ส่วนล่างส่วนล่างอยู่กับพี่แล้ว
ทหารอ่า
ศพเหรอศพเหรอ
เออ มาพี่มาเออหมุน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 
เอ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
นี่เอ้ามันเดาไม่ถูก skill วืด
ประกายแสงสีทองอ่ะรู้จักก่อ
เดี๋ยวพี่จะเจอประกายแสงสีม่วง
เอ้ย ม่วงเหรอม่วงมัน
เออนี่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 เกาเกา
ชนะทองไม่ได้ดอกเออ
ได้ดิพี่
เกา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 เฮ้ย
เกาเกา
เกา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 
โอ้ปั๊มตีอ้อ
เฮ้ย พุ่งมาแล้วโอ้
อัพมาดิพี่
เกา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 
มามามาเลยมาเลย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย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 
นี่ลองหนละดึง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 
เฮ้ย หายไปไหน เดี๋ยวจะเกาเกา
เกาเกา
เกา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 
คุณจุ๊จ้า
เฮ้ย
เออ
หายไปแล้ว
เออ
เกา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 เอ้ยเก็บเลือดแล้ว
โอ้โหแล้วเต็มหลอดเลย ลงไปแล้ว
เตรียมตัวบอกลาสาวน้อยได้เลยแมวเสียว
ไม่ได้
ละทิ้งสาวน้อยได้เลย
ไม่มีทาง
สาวน้อยจะมาหาพี่แล้ว
ไม่มีทาง
คืนนี้แหละ
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางก็
เกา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 เฮ้ยทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
นี่นี่ไง
เฮ้ย เอาว่ะ
ฮึบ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 
ไม่ได้ที่จะเสียขาข้างขวาของสาวน้อยไปไม่ได้ ขาข้างขวาของสาวน้อยต้องเป็นของพี่ผู้เดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่ของผมทั้งหมดเลย
ได้พี่แบ่งได้แค่หัวนั่นแหละ
มาดิพี่แล้วเกา
นี่ เอาเอาเอาเกาอุ้ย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 
เอา ล่องหนเหมือนกันล่องหนเหมือนกัน
ปึ๊บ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 ประกายแสงสีทอง
ปึ๊บ ว่าการแสงสีม่วงก็เกาเกา
เกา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  อุ้ย
อี
ประกายแสงสีทองเกาเกาเกา
นี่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 เอาปิดแหม
เดี๋ยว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 
ตื้อดื้อตื้อดื้อ
เกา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 เฮ้ยจบ เฮ้ยหายไปไหนเอ้ยไม่มีใช่ไหมเอ๊ะ
ยังไม่ยังยัง
โอมินิอาร์มงั้นแหละ
ตื้อดื้อตื้อดื้อ
การโจมตีครั้งถัดไป double คูณ damage
เกาเกาเกาปึ๊บหมุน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 
เก้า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 ฮึบ หายหายไปแล้วหายหายหาย
ผมก็หายได้เหมือนกันหายได้เหมือนกัน
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยอยู่ในพุ่มเหรอในพุ่มใช่ไหม
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
อยู่ในพุ่มใช่ไหม
บอกว่าไม่มีไงพี่
เฮ้ยปั๊บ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 
เฮ้ยแล้วเกาเกาเกา
เอาเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยเก้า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 เฮ้ย
โอ้ยเกาเกาเออเดี๋ยวเดี๋ยวหมุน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 
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บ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 เก้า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 
เกาเกาเกา เออป้อมตีโอ้ยเจ็บโอ้โหกลับแล้วอยู่แล้วกลับแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ไม่กลับไม่กลับไม่กลับเห็นประกายแสงในพุ่มไม้
เอาชิบหายไม่เนียน ดื้อดื้อ
สาวน้อยชอบคนผมสีขาวไม่ใช่ผมสีเขียว
อะไรพี่ขาน้องก็ต้องชอบสีเขียวสิพี่จะได้แบบว่าสองสี
น้อยชอบสีขาวสาวน้อยชอบสีขาวเอ้ย
ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
เอ้ย
ผมไม่เชื่อ
เอ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเอ้ยอุ้ย
พี่ต้องเชื่อแล้วแหละ
เฮ้ย
ของผมสาวน้อยแหละ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยจะ
จุ๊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 
ตึ๊บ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 
อุ้ย
เข้าแล้วออกอย่างว่องไว
โอ้โห
เอ้ย
ทึบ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  เฮ้ย skill ไม่ถึง
เทพซิกแซกก็เป็นเทพลีลา
เอ้ย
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 เฮ้ย
เฮ้ยจะเอ้ย
มึงวิ่งมาเป็นเทพกีฬาเฮ้ย
อะไรพี่อะไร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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมาดีมาเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยโดนเกา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มา
เกาเกาจุ๊บหมุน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 
เกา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 เอ้ย
เฮ้ยยังไม่ยัง
เอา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 เหมือนกัน เออ เกาะมาอย่างนี้ นี่เลย สีเหลือง สีเหลืองเกาะเหลืองเกาะสะท้อนเออ
เอ้ย
ไหนเกาะเออสีเหลืองต้องชนะบอกเลยจังหวะนี้
ตื้อดื้อตื้อดื้อ
ขายของไปเยอะมากขาดทุน
เอาสติกเกอร์เหรอพี่อุ้ย
เฮ้ยจะ โอ้โหเล่นเล่นทีเผลอเล่นทีเผลอเหรอ
นี่นี่นี่เกาเกา ปุ๊บ
เฮ้ยจะเออเลือดเต็ม
เฮ้ยแล้วพี่ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเลือดเต็ม
ยิบหายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอุระอุระระเฮือ
เอ้ยเอ้ ยไม่น่าออกอันนี้เลยไม่น่าออกอันนี้เลยผมพลาดแล้วผมพลาดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเก็บเลือดก่อนงั้นเหรอ
เฮ้ยเจ็บอู้เจ็บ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 
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ใส่เนาะอยู่ใส่เนาะเฮ้ย เฮ้ยเกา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 เออ
อุ๊บอุ๊บอุ๊บ โอ้ยไม่นะ เหมือนกันไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลยแย่แล้วสาวน้อย
ตัวเดียว ตัวเดียวอีกตัวเดียวนี่ ยืนแอคเลยเนี่ย เกาหลังคนอื่นดีนักเจอพี่เกาบ้างรู้สึกเป็นยังไง
<laughs> ไม่นะ
หายคันหรือยัง
ผมจะเกาตลอดไป
หายคันหรือยังพ่อหนุ่ม
ผมไม่หาย
อบขาว
จุ้ย
เฮ้ยอะไรมันทำไมมันแรงกว่าวะ
เกาเกา
เฮ้ย ผมเจอคน copy item
ผมผมไม่ได้ก๊อปผมแค่
เป๊ะ
ออกตามโอเคออกตาม
เป๊ะเอ้ย
<laughs>
ไม่ได้
ผมไม่ได้ก๊อปแค่ออกตาม
เดี๋ยวพุ่มหญ้าใช่ไหมพ่อหนุ่ม
อืม
จะซุ่มอยู่ในป่าเป็นไปไม่ได้นะ ออกมาซะเถอะคนดีของพี่ปั๊บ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 อ้าวไม่ใช่เอาไม่อยู่
อืม อ่า ยังพี่ยังยังผมยังอยู่นี่ เก้าเก้าอุ๊บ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 
เฮ้ยเก้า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  เก้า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 
อุ๊บ อุ๊บอุ๊บ
เฮ้ยเจ้าเฮ้ยหายตัวพร้อมกันเลย
อุ้ยไอ้ หายตัวหายตัวหายตัวกัน
เก้าเก้าเก้า
เก้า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 อุ้ยชุบชุบชุบพิเศษผมแล้ว
เฮ้ย
ทางของผม
ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องเอาจริงละ ฝีมือสู้ไม่ได้ก็ต้องใช้ด้วยเหลี่ยม
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ทำอะไร
เปิดโป
โอ้ก็เกิดอย่างนั้นเหรอ นี่เลยออกตาม
นะเอ้ย อ่า ไปเลย
ออกตามออกตาม
เฮ้ยจ้ะ
โอ้จุ๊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 
ว้า เฮ้ย
จุ๊จุ๊
ยะ
จุ๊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 อุ้ย skill สองผมไปโดนไปแล้วอืม
ยะ ยะ ยะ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  เฮ้ย อยู่ใสเนาะ
อยู่นี่ไงพี่
มา
จุ๊
อยู่มา
จุ๊
มามามา
จุ๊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 โอ้ย
มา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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขายผิด
เมามามาเฮ้ย เปลี่ยนเป็นเขี้ยว อุ๊ยอุ๊ยเอ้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 ย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมขายฝีไปขายกล่องสะท้อน
เกือบแล้วเด้อ
หาของไม่เจอ พี่ทำผมโลกหมดแล้วเนี่ย
บังใคร เกาะไฟอะไรกัน
เอ้ย เกาะไฟเหรอ
อยู่ใส่เนาะ
พี่คิดว่าพี่ออกได้คนเดียวหรือไง
เฮ้ยนั่นไงมันเอาอีกแล้ว นี่นี่นี่
อืม
นี่
อืมอืมนี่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 รู้แต่ว่าเกาะสะท้อนมันสะท้อนแรงกว่า
นี่ นี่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  เฮ้ยเป็นไง
ผมไม่ไหวละเกาะสะท้อน
ไงเกาะไฟเจอเกาะไฟเป็นไงเกาะสะท้อนด้วย
โอ้เซตเวทเซตเวทนี่เลยออกตาม
เออ ออกตามด้วยเนี่ยโอ้ เป๊ะเลยทีนี้
เฮ้ยป้อมป้อมป้อม โอ้
เอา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 
อืมอืม เซตเวทพี่จะแรงไปแล้วนะ
อยู่ไสอยู่ในต้นไม้ใช่ไหมเปิดก่อนได้ปูดนะบอกว่าให้
ไม่เชื่อ ก็ก็เกาชุบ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 ฮึบฮึบ
เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บ หายตัวหายตัวไปแล้ว
เฮ้ย
ปึ๊บจุ๊บจุ๊บ
รถรถรถเกาถูกด้วย
จุ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ชุบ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 
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
ชุบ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 
ปึ๊บปึ๊บ
ชุบชุบชุบ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ชุบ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 
ปึ๊บปึ๊บ
เอ้ ยเกือบแล้ว
ไม่ได้ละไม่ได้แล้วตัวตัดสินนะเนี่ย
ผมเฮ้ยตัดสินเลยเนี่ยพี่
มาออกมากันได้แล้ว
มาพี่
ว้า
มา
โอ้ ว้าว้า
ตอนนั้นของผม
ว้าว้าสาวน้อยแม่งพี่
ไม่ได้เออเออเออ
เก้าเก้าเก้า
เออ
อุ้ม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 ไอ้
โอ้ยที่ผ่า ไม่ได้
ไปแล้ว
ไม่ได้เลยสะท้อน
สาวน้อยต้องเป็นของพี่แล้ว อ่ะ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 พี่จะดูแลสาวน้อยอย่างดีเลยทีเดียวเชียว ตีป้อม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 ่
no ไม
ตีป้อมตีป้อมไอ
ไม่่สาวน้อยของผม
อ่ะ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  เออ หวานปากน้ำลายไหลแล้ววันนี้
ไม่นะ
อร่อยแล้ววันดีวันดีเลยทีนี้ เออ
ใช่ครับทุกคนผมแพ้ทุกคนคิดว่าผมควรไปแก้แค้นพี่ฝันดีๆไหมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย